สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีมีภาพสวยๆมุมสวยๆมาฝากส่วนนี้ก็เป็นโบสถ์สวยๆที่อยู่ใกล้ที่ทำงานหวีจ้าช่วงนี้ก็ประมาณสิบโมงเช้าจ้าพี่น้องจ้าย่างไปเฮ็ดงานจ้าพี่น้องกะย่างมาตั้งแต่ข้ามสะพานจากเมืองที่หวีอยู่มาเกาะหม้องนี้ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปที่ทำงานก่อนสิทำงานกะย่างชมบรรยากาศชมนกชมไม้ฟังเสียงธรรมชาติฟังเสียงนกฮ้องจ้าพี่น้อง คลิปนี้หวีก็มีภาพบรรยากาศรวมหลายๆคลิปหลายๆบรรยากาศมาฝากพี่น้องจ้าเดี๋ยวกะสิได้ชมไปนำกันจ้าพี่น้องถ่ายไว้แล้วก็เอามาให้พี่น้องชมที่ภาพสวยๆจ้าพี่น้องของหลายๆมื้อเนาะจ้าในคลิปนี้ เฮามาเริ่มจาก ย่างไปเฮ็ดงานแล้วก็ชม ธรรมชาติชมนกไปนำกันก่อนจ้าพี่น้องเดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องไปเที่ยวหม้องใดนั่นก็คอยตามหวีมาชมแล้วก็ชมด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสุขใจไปนำกันให้ธรรมชาติบำบัดจิตใจจ้าพี่น้องจ้าเสียงก็สิยังบ่ทันได้ปกติปานใดเพราะว่าอาการของ ปากที่เบี้ยวไปที่เป็นอัมพฤกษ์ก็ยังบ่ทันได้หายดีแต่ว่าก็ อยากบรรยายอยากเว้าให้พี่น้องฟังเนาะจ้าพี่น้องจ๋ากะ ทนๆฟังไปเนาะจ้า <laughs> ถ้าจะให้พี่น้องเบิ่งเงียบๆไปก็ สิบ่ เข้าใจแล้วก็บ่ค่อย เพลิดเพลินไปกับการรับชมปานใดจ้าพี่น้องเพราะว่าวีก็มีหลายคลิปที่ผ่านๆมาให้แต่พี่น้องฟังเสียงดนตรีไปแล้วคลิปนี้วีก็สิพยายาม บรรยายให้ดีที่สุดให้พี่น้องได้ชม สุขใจ สบายใจกับบรรยากาศกับธรรมชาติที่วีพาพี่น้องมาชมจ้าพี่น้องใกล้สิถึงที่ทำงานแล้วล่ะจ้าวีก็หยุด <laughs> ชมนกชมไม้พาพี่น้องเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้ ส่วนป่าข้างๆก็สิเป็นป่าธรรมชาติป่าไม้ที่เป็นทางไปเฮ็ดงาน แล้ววีก็สิพาพี่น้องมาชมตรงนี้ก็สิเป็นผักชีล้อมจ้าพี่น้องจ้า ผักชีล้อมเขียวเต็มไปหมดเลยจ้า ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้แล้วจ้าช่วงนี้ก็ มีแต่สีเขียวๆเบิ่งแล้วก็สดชื่นอากาศก็ดี แดดก็มาจ้าพี่น้องมื้อนี้แดดดี อากาศดีหลายแล้วก็มีลม คือที่วีบอกแถวบ้านวีก็สิมีลมบ่ค่อยร้อนปานใดจ้า อีกฝั่งนี้ก็ ใบสวยๆเลยจ้าผักชีล้อมก็สิมีดอกไม้แซมขึ้นมาเพราะว่าที่ทำงานนี้เพิ่น ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยจ้า บ่มีคนสวนคนหยังมาดูแลเลย แล้วแต่ธรรมชาติสร้างสรรค์อีหลีเลยจ้า หม้องรกก็รก แต่ว่า รกก็รกด้วยความสวยงามเนาะพี่น้องจ๋า มันเป็นสีเขียวๆเนาะ นี่ก็มาฮอดที่ทำงานแล้ว จริงๆแล้วเข้าไปประตูหม้องนี้ก็ได้ พอดีประตูบ่เปิดบ่มีกุญแจแล้วก็บ่มีบัตร หวีก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นบันไดหม้องนี้ไปอะจ้า <laughs> ออกกำลังกายจ้าพี่น้องจ๋า บริหารเข่าจ้า ทางขึ้นนี่บ่ปานใด ถ้าทางลงนี่ก็สิเจ็บๆเข่าอยู่ ขึ้นนี่แบบสบายสบายแล้ว อาการเข่าก็ดีขึ้นหลายแล้วจ้า อาการเข่าดีขึ้นหลายยังบ่หายดี อาการใหม่ก็มาแทนหวีก็ได้ <laughs> มาเป็นหม้องสำคัญอีก โรคสมองตีบตันอีก ก็รักษาไปเนาะจ้า เป็นไปตามธรรมชาติ มาถึงที่ทำงานแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ส่วนมาถึงที่ทำงานแล้ว อีกมื้อหนึ่งจ้าพี่น้อง ตรงนี้ก็อยู่ป่าหลังบ้านของหวีเอง ตื่นมายามมื้อเช้าก็เห็นนก <laughs> เพิ่นจับอยู่หม้องนี้หวีก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องชม ตื่นมายามมื้อเช้าก็สิได้ยินเสียงนก เสียงการ้องให้ฟังจ้าพี่น้อง เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติรอบล้อมแถวแถวบ้านหวี ก็มีความสุขดีจ้าพี่น้องจ๋า แล้วส่วนตรงนี้หวีก็ขี้สงสัยกลับมาที่ทำงานอีกมื้อหนึ่งจ้าพี่น้อง <laughs> สงสัยว่ามันยอดอิหยัง ยอดอ่อนๆนี่ มันกินได้บ่ <laughs> งามงาม คือยอดผัก แล้วพออีกมื้อหนึ่งหวีก็พาพี่น้องมาเที่ยวเกาะจ้าพี่น้อง เกาะที่หวีมาถ่ายคลิปดู๋ๆล่ะจ้า มาก็ย่างไปย่างมาก็มาพ้อสวนผักของคนเวียดนามจ้าพี่น้องจ๋า เพิ่นปลูกไว้ คนออเชียน คนเอเชียนี่ขยันจ้าพี่น้อง แล้วหวีก็ถามเพิ่นว่าผักนี่เป็นเมล็ดพันธุ์มาจากไส เพิ่นเลยบอกว่าเอามาจากเวียดนามเลย เพิ่นก็มาอยู่โดนแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อยู่เกาะนี่มาโดนแล้ว แต่ว่าก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งในเมือง พอหน้าร้อนเพิ่นก็สิมาอยู่บ้านบนเกาะ มาอยู่บ้านบนเกาะจ้าพี่น้อง มาใช้ชีวิตช่วงพักร้อน สามสี่เดือนพู้นล่ะจ้า เพิ่นเลยค่อยสิกลับไปบ้านในเมืองอีกเทื่อหนึ่ง มาเพิ่นก็สิมาปลูกผัก ปลูกดอกไม้ ทำสวน พักผ่อนเป็นความสุขของคนเอเชียเนาะจ้า ถ้าแม่นหวีอยู่หม้องนี้หวีก็สิปลูกผักคือกันจ้า มีที่หลายๆกว้างๆ ผักนี่เป็นผักกาดที่เพิ่นเอาไปคั้นส้มผัก มันก็สิขมๆ ถ้าภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าผักกาดหินจ้าพี่น้องจ๋า ขอเพิ่นถ่าย กะคุยกันไปกับเพิ่นนำ แต่ว่าคุยกันภาษา sweden เนาะจ้า หวีก็เลยปิดเสียงพากย์ไว้ ส่วนตรงนี้เป็นต้นกระเทียมจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิปลูกผัก แล้วก็ปลูกต้นกระเทียม ปลูกผักกาดหิน ปลูกต้นหอมต่างๆที่เพิ่นกินเนาะจ้า หวีก็ถามเพิ่นว่าผักกาดหินหลายๆนี่ขายบ่ เพิ่นว่าบ่บ่บ่ขายดอก เฮ็ดไว้กิน เพิ่นสิดองไว้แล้วก็เข้าช่องแข็งไว้จ้าพี่น้อง เข้าช่องฟรีซไว้กิน ส่วนตรงนี้เป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์แล้วยังบ่พอ มนุษย์คนเฮาก็สร้างสรรค์ธรรมชาติให้สวยงามเพิ่มขึ้น คือเพิ่นก็เอาหินมาเรียงแล้วก็ปลูกดอกไม้อยู่บนภูเขานี่จ้าพี่น้อง เป็นภาพที่ประทับใจจ้า หวีมักหลายจ้า ถ้าอยู่หม้องนี้ก็สิเฮ็ดคือกันจ้า หินซื่อๆนี่ก็งามแล้ว เพิ่นก็มาเอาดินมาวางหม้องนั้นหม้องนี้ก็เอาดอกไม้มาปลูก แล้วก็เอากระถางมาวาง เฮ็ดให้สวยงามเพิ่มขึ้นอีกจ้า คือดอกไม้นี่เพิ่นก็เอามาปลูกไว้บนเขานี่ เวลาเพิ่นนั่งอยู่ข้างนอกชมวิวขึ้นเขา เพิ่นก็สิบ่ได้เห็นแต่ภูเขาเนาะจ้า ก็สิเห็นดอกไม้เห็นความสวยงาม เอ่อ ของเจ้าของที่สร้างสรรค์ให้ธรรมชาติสวยเพิ่มขึ้นจ้าพี่น้อง หวีก็เลยย่างขึ้นมาพาพี่น้องมาชม แล้วก็สิได้ชมวิวมุมสูงนำจ้าพี่น้องจ้า มองไปไกลพู้นท้องฟ้าก็แจ่มใสหลายจ้ามื้อนี้ ท้องฟ้าสีสวยๆก้อนเมฆสีสวยๆถ่ายลงมาจากมุมสูงให้เห็นภาพบรรยากาศของสวนเพิ่นเนาะจ้า เดี๋ยวหวีก็สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งที่เพิ่นไปเฮ็ดสวน <laughs> แทนที่สิเป็นหินซื่อๆเพิ่นก็มาขุด มาทำสวนแล้วก็ปลูกมันฝรั่งจ้าพี่น้องจ้า มันฝรั่งพอได้ผลมันแล้วเพิ่นก็สิขุดขึ้นมาก็มาเก็บไว้ช่องใต้ดิน ห้องใต้ดิน เก็บไปความเย็นก็สิได้กินตลอดหนาวเลยจ้า มันฝรั่งนี่เก็บได้โดนจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิเมื่อยๆแหน่จักหน่อย เสียงบ่ค่อยสดใสปานใดก็ขอโทษขออภัย ตามที่หวีบอกก็อยากอธิบาย อยากบรรยายให้พี่น้องได้ฟังได้รู้ไปนำกันเนาะจ้าว่ามันเป็นอิหยังดีกว่าให้ภาพบรรยาย <laughs> มื้อใดคลิปใดเมื่อยก็ค่อยให้ภาพบรรยายแล้วก็ฟังดนตรีจ้าพี่น้อง ภาพทางพู้นก็สิเป็นทะเลจ้าเมื่อกี้นี่ตัดมาอีกหวีก็สิพาพี่น้องย่างกลับขึ้นไป แล้วก็ไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านเพิ่นเนาะจ้า มันฝรั่งทั้งหมดน่ะจ้านี่เพิ่นที่เพิ่นปลูกไว้ ก็มี นี่เป็นบ้านที่อยู่ข้างๆบ้านของคนเวียดนามเมื่อกี้จ้า เดี๋ยวสิได้เห็นความสวยงามรอบๆ เพิ่นก็สิมีปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ให้เราเบิ่งอะจ้าพี่น้อง หวีเห็นดอกไม้ต้นไม้สวยๆ ทางนี้ก็เลยพาพี่น้องมาชมอีก <laughs> นี่อีกบ้านหลังหนึ่งตรงข้ามกัน เที่ยวหน้าพู้นทะเล ภาพมุมไกลจ้าพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็สิเห็นทะเลอยู่เนาะจ้าหม้องนั้น กะที่นี่ก็พาพี่น้องมาชมความสวยงามของดอกไม้ช่วงฤดูร้อนนะจ้า หวีก็ถ่ายเก็บไว้จ้าพี่น้อง ภาพหม้องนั้นหม้องนี้เห็นหม้องใดสวยก็อยากเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้า เป็นธรรมชาติเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆเนาะจ้าพี่น้อง อีกหน่อยก็สิหนาวอีกแล้วก็สิบ่ได้เห็นแสงแดดแสงตะวันหรือว่าดอกไม้ มองไปทางใดก็สิมืดครึ้มก็สิเห็นหิมะหรือว่าฝนฟ้าตกลมแรงอะจ้าช่วงเดือนตุลาขึ้นไปนี่ ก็เลยถ่ายเก็บมารวมคลิปจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็รวมๆเห็นหลายบรรยากาศเนาะจ้าก็สิมีทะเลมีภาพมุมสูง มีทางย่างไปเฮ็ดงาน แล้วก็มีดอกไม้สวยๆช่วงท้ายๆคลิปนี้จ้าพี่น้อง ชมดอกไม้ต่างๆ นานาหลายสายพันธุ์เป็นตาฮัก ส่วนดอกไม้ที่ดอกเล็กดอกน้อยนี่เป็นดอกไม้ขึ้นตามธรรมชาติ เห็นมันคล้ายๆอ่าใบบัวบกเนาะจ้า <laughs> สวยงามตามธรรมชาติ อีกมื้อหนึ่งหวีก็มาเฮ็ดงานอีกจ้าพี่น้อง แล้วก็ได้เห็นดอกไม้มุมนี้ที่บ่ทันได้ถ่ายจากอ่าเริ่มต้นมาก็เลยเอามาฝากพี่น้องจ้า ดอกไม้ส่วนตรงนี้ก็สิเป็นขึ้นตามธรรมชาติจ้าพี่น้อง เป็นดอกไม้ป่า แต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นก็มาดูแลแล้วก็เก็บไว้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง หวีก็มักจ้าดอกไม้ป่าธรรมชาติที่ขึ้นมาทุกปี หน้าหนาวบ่ตายจ้าพี่น้อง เพิ่นก็แค่เหี่ยว แล้วก็พักผ่อนไปแห้งไป พอหน้าร้อนก็ขึ้นมาอีกจ้า ดอกไม้พวกนี้ ขึ้นมาให้ชมสวยงามคือเก่าจ้าก็จบด้วยภาพสวยๆ ดอกไม้รวมที่เก็บถ่ายไว้มาให้พี่น้องชมจ้าพี่น้อง คลิปก็ใกล้จะหมดแล้วจ้า หวีก็หวังว่าพี่น้องสิมักเนาะจ้าเนาะ ชมไปนำกันเพลินๆ ส่วนตรงนี้ก็เห็นเพิ่นมาวางตารางไว้เป็นจุดๆไว้ก็เพื่อว่าสิเล่นเกมอิหยังจักอย่างนี่จ้า ก่อนสิเข้างานหวีก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องชมก่อนจ้าพี่น้องจ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกมะลิฝรั่งจ้าพี่น้อง ดอกเพิ่นบานแล้วเนาะจ้า ก็สวยงามไปตามธรรมชาติ แต่ตรงนี้เพิ่นปลูกไว้บ้านเพิ่นจ้าพี่น้อง หอมหอม ตรงนี้ก็เป็นต้นเชอร์รี่หมากกำลังออกจ้าพี่น้อง แต่ว่าสิได้กินบ่ เพราะว่านกเพิ่นก็มักกินคือกันเนาะจ้า เหลือจากนกค่อยกินเนาะจ้า ยังบ่สุกปานใด สำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว หวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม จบโดยภาพสวยๆจ้าพี่น้องจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า